สวัสดีจ้า พี่น้อง กราบสวัสดีพี่น้องสุผู้สุคนมื้อนี้จ้า มื้อนี้ค่ะซักผ้าซักผ้าพี่น้อง บ่ได้ออกไปทุ่ง น้องบีบ่ได้ออกไปทุ่งหลายมื้อแล้วเพราะว่าตาเราไป วัดไปไปเข้ากรรมเขาเจ้าแม่พี่น้องเขาเจ้าเอิ้นเนาะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้วบ่มีผู้อยู่เรือนเนาะ ก็เลยอยู่บ้านกับยาย สองคน มันยายเราสิสับบักม่วง กินข้าวแล้วเด้อพี่น้องกินข้าวกินยาแล้ว เนาะก็กินนมไปแล้วแต่ว่าเพิ่นอยากบักม่วง แต่เพิ่นอยากบักม่วง เราเป็นบ่ค่อยมีแรง โตเราปานใดพี่น้องเลยบ่ค่อยได้พาออกไปทุ่ง ให้เรานอน
ขาดบ่ขาด
ยำบ่ขาดเถอะนะ
ยาม
ก็ออกไปทุ่งแล้วก็สิย่างอยู่จั่งซั้นล่ะพี่น้องจักเราเฮ็ดอิหยังแหน่ หมดมื้อหมดเว็นบ่นอนเลยพาอยู่ในบ้าน เดี๋ยวเรากินแล้วเดี๋ยวเราก็นอน เนาะน้องบีก็กล้าเฮ็ดเวียก มาแต่แล้วกินบักม่วง บักม่วง มันๆส้มๆจักหน่อยพี่น้อง อากาศเริ่มร้อนแล้วแต่ว่ามื้อนี้ อยู่อยู่อยู่ปล่องนี้เย็นอยู่พี่น้องอยู่ข้างโรงเรียนน้องบีเย็นอยู่ แต่คันหยับไปกลางกลางก็ร้อน เนาะเก็บบรรยากาศมาฝากพี่น้อง หลากหลายคนว่าคือบ่เห็นอัดคลิปค่าเฮ็ดอิหยังแหน่พี่น้อง เนาะยากหลายอย่าง น้องบีก็อยู่บ้านก็เฮ็ดเวียกเฮ็ดหยัง ล้างถ้วยล้างจานซั่วสิได้มานั่งเนาะซักผ้าซักแพร เด็กน้อยมื้อนี้วันหยุดเพิ่นก็ออกไปโรงเรียนเอ้ยออกไปนา กับแม่อยู่นา พ่อเลาก็แก่ฝุ่นอยู่นาล่ะพี่น้องน้องบีแฮ่งบ่ได้ออกไป บ่มีผู้อยู่กับยายเนาะจ้างรถไถเพิ่นพี่น้องแก่รถอีแต๊กแต๊กสมัยโบราณแหม รถที่เพิ่นไถนารถแต๊กแต๊กโบราณ ใส่ซาลีใส่อิหยังเขาเจ้าเอิ้นคือจั่งเกวียนนั่นล่ะข้างหลังเนาะ แก่ลงไร่นา เพราะว่าคันใช้ล้อใช้อันนี้แก่มันเมื่อยเจ้าของ บรรยากาศเย็นๆของเราพี่น้อง เก็บบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องเนาะ ไปไปก่อนพี่น้อง ขอบพระคุณพี่น้องหลายที่ติดตามน้องบีพาอ้วนเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามนำแหน่เด้อพี่น้องเด้อสำหรับคลิปต่างๆ วันนี้เราก็ลำลาไปก่อนขอบพระคุณหลายๆ เนาะแล้วก็สวัสดีจ้าพี่น้อง